โคตรใหญ่เลย เอา จัดการครับ นี่ พุ้นอะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jack channel ครับ พ้อกันยามเช้าครับพี่น้องครับ พามาเลาะป่าหน่อไม้กะซะนะครับ หลังจากที่บ่ได้มาโดนแล้วนะครับ เพราะว่าอันสามมื้อคืนหลังนะ ผมขึ้นไปหาข้างบน มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาส่งล่างนะครับ เพราะว่าบ่ทันมาหาทางนี้ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นคลิปใหม่นะครับเด้อ บ่แม่นคลิปเก่านะครับ เป็นคลิปของปีนี้นะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ บ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ มันแล้งเด้ หน่อไม้แล้ง เอาจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube นะครับ ฝากกดติดตาม YouTube นำนะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ให้ผมนำนะครับ เอาจั่งใดมีบ่มีก็ไปเบิ่งนำกันครับ มาครับ เข้ามา หมุนเข้ามาบ่ไกลครับ กอแรกก็พ้อเลยนะครับ หน่อไม้กะซะ มันก็เริ่มเกิดเดือนนี้แล้วครับ งามอยู่ครับ พ้อหน่อใหญ่แล้ว อันนี้แหนงหนึ่งครับ พี่ครับ อุ้ย สะออนแฮง <laughs> แล้งปานนี้เจอของดีเขาแล้วครับ โอ้ โคตรใหญ่เลย เอา จัดการครับ นี่ พุ้นอะ งามแฮง อีกแหนงหนึ่งครับ โอ้ย โคตรงาม บ่แม่นแหนง เป็นหน่อนะครับ เอาส่ำนี้พอ โอ้ พุ้นครับ ข้างในมีสองแหนง นี่ งามแฮง มา เอาเทิงนี้ก่อนครับ ปั๊บ ไผ่แล้งครับ ไผ่แล้ง โอ้ งามอยู่ สีชมพู อ๋อ ทางนี้ครับ โอ้ ทรงสิหมานอยู่ตัวนี้ครับนี่ โอ้ มีแต่แหนงใหญ่ๆ เลยทางพี้ พี้ นี่ครับ หนึ่งแหนง อ่อนดีขนาดเด้ หน่อไม้แล้งก็ได้ สุดยอด งามแฮง เอาสิ ไปครับ เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งแถวนี้ครับ ฝั่งนี้มันซุ่มนะครับ เพราะว่าเพิ่นสูบน้ำใส่นาปัง น้ำมันเลยไหลออกมาทางพี้ ปีที่แล้วเป็นป่าไฟไหม้นะครับหม่องนี้ มันก็เลยเป็นแบบนี้ กำลังสวย สอง ซอกไปซอกมา พ้ออีหลีครับ พู้นน่ะ หน่อบักใหญ่เลยมื้อนี้ เอาครับ หนึ่งหน่องามๆ เลยครับนี่ อุ้ย หมานแฮงมื้อนี้ อีกแหนงหนึ่งครับ มาทางนี้อยากห่างเนี่ย ผ่านมานี่ครับ มาบ่ทันตอนออกหน่อนะครับเนาะ พุ้น ขออนุญาตเอาเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันบ่แม่นปลายฤดูนะครับ อันนี้มันสิเพิ่งเริ่มต้นของหน่อไม้กะสะนะครับ เดี๋ยวฮอดยามฝนอีหลีมันก็ออกหลายคือกัน ฮกขนาดเด้ บ่แม่นว่าเอาง่ายๆ นะ ถางก่อน แต่ละกอนี่ต้องถางเข้าไปก่อน ค่อยสิหักได้ แหนงใหญ่นะครับ บ่เอาไปสิจังได๋ แหนงใหญ่ มีหน่อเดียวครับ หน่อใหญ่อยู่ครับ ผมตั้งกล้องไกล ตั้งบ่ได้ อันนี้ฮอยเก่าที่ผมมาหาอาทิตย์ก่อนตัวนี้ มันถางเข้ามา หนึ่งแหนงครับ มีแต่มด ต่อครับ ไปทางพี้กัน มีบ่ทางนี้ เพราะตอนที่ผมมาหาตอนนั้นก็ หน่อมันก็อยากเริ่มเกิดแหน่จักหน่อยอยู่เด้ทางพี้ หนามคมขนาดเลย ปั๊บ แหนงยาวเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปส่องเบิ่งกอนั้น เพราะว่าผมเห็นไว้ นั่นครับ โอ้ แป๊บเดียวนึงยาว ยาวไวแท้ โอ้ ตกเข้ามาข้างในพี้แล้ว เดี๋ยวจกเอาครับ นี่แหละที่ผมเห็นไว้ มันเป็นยาวขึ้นนั่นไวแท้ นี่เด้ มาทางนี้ครับ เอาสองแหนงครับ เลือกเอาแหนงใหญ่ มาครับ หมุนมาพี่ โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อหมานจริงๆ ครับ สุดยอด งามแฮง มาทางพี้ ขออนุญาตเอาเด้อ เพราะมันขึ้นบ่ทันอันนั้นปานใดดอก พุ้น งามแฮง หมุนเข้ามาก่อนนี่ครับ โคตรเย็นเลย มีแหนงหนึ่ง สองแหนง งามอยู่ เดี๋ยวสิอ้อมไปเบิ่งทางพุ้นอยู่ คือส่งซุ่มกว่าหมู่แท้ นี่แหนงหนึ่งอยู่ข้างในครับ โอ้ ไปจกออกมาครับ กล้องบ่ถึง นี่ ก็พอมี หน่อใหญ่เด้อนี่ นี่ งามบ่ครับ โอ้ย พี่น้องครับ ใหญ่เลย อย่างใหญ่ ไปครับ ย่างไปหารถมอไซค์กัน ฮ้อนฮ้อนครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งผลงานมื้อนี้นะครับ โอ้ มื้อนี้แบบอย่างหมานนะครับ <laughs> ได้แต่หน่อใหญ่ๆ เลย งาม น้ำอยู่ไสบุ น้ำก็ได้ หาน้ำก่อนครับ อยากน้ำ โอ้ ขวดน้ำก็ได้ คือปื้อ ไฟไหม้ มันก็เลยแบบสอดป่าไวครับ คันไฟบ่ไหม้หมุนบ่สอดเด้นี่ มันขวดน้ำคือดำเลย เอาเดี๋ยวสรุปผลงานให้เบิ่งครับ เกือบครึ่งถุงพาย ได้หลายอยู่พอสมควรครับ บ่อยากเทออกมา เดี๋ยวไปเก็บเขาใหม่ มีแต่หน่องามๆ เลยมื้อนี้ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่น้องเบิดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องยูทูบให้ผมนำนะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจเฟซบุ๊กให้ผมนำนะครับ พู้นผมจอดรถไว้พู้น เข้าไปเลิกหลายบ่ได้ ผมย้านรถเสียนะครับ ก็เลยแบบถากๆ ข้างๆ ออกมาจักหน่อยนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งทางหนึ่งอ่ะ บ่ทันได้ไปนะครับ ป่านี่มันป่าใหญ่อยู่ มันต่อกัน แต่ว่าต้องได้ข้ามฝั่งนะครับ มันบูหากันบ่ได้ มันมีอันแบบ อันห้วยขวางอยู่นะครับ ไปบ่ได้ เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าครับผม สวัสดีครับ